ตรงเนี้ย มันจะไม่ได้เป็นแบบโซนขายเสื้อผ้านะ ตรงเนี้ย คือมันเป็นโกดังที่เขา ขายของประเภท ของวินเทจอะ เนี่ย ตรงตามซอยเนี้ยผมเคยเดินเข้าไปนะครับ เนี่ย ตอนนี้ก็คือโละออกหมดไปเลยนะด้านเนี้ย กลายเป็นโล่งไปเลยนะครับแล้วก็จะเข้าไปอยู่ด้านในฝั่งโน้นนะครับ ไปเราเดินไปดู เดี๋ยวเราเดินยาวๆเลยดีกว่านะครับวันนี้จะรีบเดินเพราะว่า ผมจะต้องไปถ่ายคลิปหลายที่นะครับ อาจจะไม่ได้ทำคลิปสั้นนะครับ อันนี้คือ ด้านที่เป็นของกิฟต์ช็อป
ต้องเป็น26 26มันมีแต่หนัง
บางคนเขาก็ชอบประเภทนี้นะ ของแบบใหม่ๆเขาก็ไม่ค่อยเอานะ เหมือนมาซื้อแต่ของแบบประมาณนี้ คือมันแล้วแต่ความชอบของใครมันหรือเปล่า ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์อาหารนะ หิวข้าวก็มากินข้าวตรงนี้แหละนะ ผมอาจจะเดินวนไปวนมาสักหน่อยนะครับเดี๋ยวไปเข้าไปดูด้านหลังที่
แต่
250รองเท้า เดี๋ยวผมทำคลิป ที่เป็น คลิปเรียวแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเข้าไปดู ส่วนที่เป็นตลาด มือสองที่เป็นเสื้อผ้าอีกที่หนึ่งนะครับ
ผมต่อ45
โอเคนะครับผม โซนด้านหน้านะครับเป็นโซนขายเสื้อผ้า ทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้คือ จะเป็นเสื้อผ้ามือสองนะครับเดี๋ยวเราข้ามไปดูกัน แล้วฝั่งโน้นด้านโน้นก็จะมีอีกโซนหนึ่งนะเป็นโซนที่เป็นโกดังญี่ปุ่นนะว่าจะไม่ได้เดินไปนะครับ อาจจะเดินเลาะๆตรงนี้ก่อน ไปดูเสื้อผ้ากัน ฝั่งนี้ต้องบอกว่ายกให้เป็น แหล่งรวมของเสื้อผ้านะ เดี๋ยวมาดู โซน5 บาทนะอยู่โกดังด้านหลังก็มีนะ อันนี้คือ5 บาทนะครับกองเนี้ย หรือเอาไปเลย อยู่ด้านหลังก็มีเป็นโกดังเลย ตัวละ10 บาท20 บาทตัวละ100นะครับ ตัวละ80ตัวละ100เดี๋ยวเราไม่เดินไปแล้วกันเดินมาทางนี้3 ตัว 100ผมเคยนำเสนอหลายรอบนะครับท่านผู้ชมก็รับชมได้นี่เขาเรียกว่าเสื้อผ้ากระสอบนะ อันนี้เขาจัดไว้แล้วเนี่ย ไม่รู้ยกกระสอบเท่าไหร่เนี่ย คือไปรื้อเอาเลยดีกว่านะ ผมไม่แน่ใจนะ เนี่ยโซน คือบางโซนมันก็จะเป็น เสื้อกระสอบแบบนี้แหละครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น10 บาท โซน10 บาทจะอยู่ตรงแถวๆนี้แหละ บางทีมันก็ราคา20 บาทนี่เขาลดแล้วเนี่ยช่วงบ่ายๆนี้ลดแล้ว เนี่ยตัวละ10 บาทนะ10 บาททุกตัวนะครับ โอ้ขอโทษ ก็เรียกว่า10 บาทนะครับทั้งเสื้อเชิ้ตเสื้อ แขนสั้นแขนยาวนะครับ
ลองไปดูก่อนได้ครับลดราคาวันนี้วันเดียวนะครับเลือกเลยครับ
ตัวละ10 บาท เนี่ย เสื้อเชิ้ตนะ10 บาท คือมันเยอะนะเดี๋ยวนี้ก็หลายๆที่นะครับที่เขาลดราคา10 บาท20 บาทนะครับ
ลองไปดูก่อนได้ครับ
ตัวละ10 บาท20 บาทนะครับเสื้อผ้านะ เราอาจจะไม่ได้ดูมากเพราะว่ามันเยอะ เนี่ย ฝั่งนี้ก็20นะครับ
ได้นั้นมีแต่เบอร์ใหญ่ๆ
เกรด20ก็จะเป็นพวกเสื้อคอปกอย่างนี้
ใช่เนี่ยใช้ผู้ชาย
20 บาทนะ สำหรับคนมีทุนทรัพย์น้อยนะไม่อยากจ่ายเยอะก็ ไม่ต้องคิดมากนะครับนี่ ใส่ทำงานใส่เที่ยว
50
ตัวละ60 บาท2 ตัว 100อันนี้ก็อีกเกรดหนึ่งนะครับ
จ้ายายคนเดียว
อันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ตัวละ10 บาท20 บาทนะครับเสื้อผ้ามือสองนะครับส่วนนี้นะ โหอากาศร้อนสุดๆนะวันนี้ ผมมาเดินก็คือเดินตลาดประเภทนี้ต้องทนร้อนสักหน่อยนะครับท่านผู้ชม นี่เป็นกระเป๋านะครับ40 บาท นะครับก็จะเป็นส่วนของเสื้อผ้านะครับโซนที่อยู่ด้านในเนี้ย ก็มีทั้ง ราคาหลักร้อยหลัก สิบนะครับ เดี๋ยวว่า สวัสดีครับจะมีของไหม นะครับ ก็เป็นประเภทเสื้อผ้านะครับ ผมอาจจะไม่ได้เดินเข้าข้างใน
พี่ต้องเต้นยั่วน้อง
อันนี้ตัวละ100นะครับ คือมันจะมีประมาณ100แหละ เนี่ยโซนนี้ก็จะเป็น20 บาทนะ10 บาท20 บาท ก็เป็นเสื้อยืด ใส่อยู่บ้านนะครับถ้าเราไม่คิดอะไรมากก็ สบายๆแล้วครับท่านผู้ชมก็คือซื้อตามที่เรา มีทุนทรัพย์นะครับ60แพงก็มีนะ อย่างที่เป็นโลโก้แบบนี้ตัวละ300เนี่ย ไม่ได้ถูกนะ
แต่มันไม่หยก
ตัวละ100นะครับ กางเกงกระเป๋า ผมว่ากลุ่มที่เป็น ลูกค้านะครับก็จะเป็นกลุ่มนักศึกษานักเรียนนะ คือเหมือนเขาชอบเสื้อประเภทนี้เนี่ยดูสิ ตัวละ20 40 บาท 60 บาทนะ ฝั่งโน้น10 บาทแล้วมั้ง ขออภัยนะครับผมอาจจะวูบๆวาบๆนิดนึงนะ พอเดินทะลุออกมาด้านนอกนะครับนี่ เนี่ยตรงเนี้ย โกดังตรงนี้ก็จะเป็นอีกโกดังหนึ่งนะซึ่งเมื่อก่อนมันจะเป็น คือแต่คนจะจุอยู่ตรงนี้เยอะมากนะแต่ตอนนี้กระจายไปมุมนู้นหมดแล้ว แล้วมันก็จะมีส่วนที่ส่วนขยายไปด้านหลังอีกด้วยนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่ามันกระจายไปแล้วมันก็ไม่แออัดอยู่ในนี้นะ ถึงเมื่อก่อนแออัดมากตรงนี้ เนี่ยเขาลือกันเนี่ยตัวละ5 บาท เดี๋ยวผมดู เนี่ย ตัวละ5 บาทนะครับนี่ อันนี้คือตัวละ5 บาทนะครับ บางคนเขาหรือเอาไปขายต่อนะ เขาเลือกเกรดผ้าแล้วไปขายตัวละ20
อะไรนะครับให้อะไร
มันจะหกแล้วนะ สวยๆน่ะลากออกมาสิ ลากออกมาสิ
อันนี้เป็นตัวละ5 บาทนะครับ คนก็จะเลือกเอาไปขายต่อนะครับ เนี่ย มันมีหลายโซนนะจริงๆเราต้องมาตอนเช้าอ่ะเขาจะมีตอนเช้าด้วยนะ ก็คือเหมือนกับ ขายเพื่อที่จะเอาไปซื้อเพื่อที่จะเอาไปขายต่อนะครับโซนนี้นะ ตัวละ5 บาทนะครับ เขาก็จะไปขายเป็นเกรดตัวละ10 20ประมาณนี้ นะครับ อันนี้ตัวละ10 บาทนะ ก็มีหลายเกรดหลายราคานะครับ อันนี้ก็5 บาทนะครับ
ผมมีลูกตั้งแต่อายุ20
โซนนี้รู้สึกจะมีแต่เสื้อผ้า ก็จะเป็นเสื้อผ้าซะมากกว่านะครับ ท่านผู้ชมไป เราออกไปข้างนอกเถอะเพราะว่าข้างในคงไม่มีอะไรขายอะไรมากมายหรอก อ๋อฝั่งด้านหลังมันก็จะเป็น มันก็จะมีด้านหลังด้วย มันก็จะเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ชอบเสื้อผ้าแนวนี้นะ เสื้อผ้าที่มันไม่แพงบางคนก็เขาก็เอาไปขายต่อเป็นเสื้อผ้ามือสองราคาถูกนะจากตัวละ5 บาท เขาซื้อเยอะๆเขาอาจจะได้ส่วนลดมากกว่านั้นก็ได้นะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นส่วนแบกกับพื้นแต่ว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะประมาณนี้แหละ อันนี้ก็เป็นตลาดปัฐวิกรณ์นวมินทร์ 72 นะครับท่านผู้ชม ตลาดนี้ไม่มีวันหยุดนะครับก็เปิดทุกวันนะ สำหรับท่านที่อยากจะมาเดินดูของเก่านะ หรือท่านที่อยู่ในเขตทางบึงกุ่ม ก็แนะนำให้มาทางนี้แหละนะครับ วันนี้ผมเดินอาจจะวูบๆวาบๆนะขออภัยด้วยนะ ทั้งเหนื่อยทั้งร้อนนะครับท่านผู้ชม อ๋ออันนี้ด้านหลังออกมา ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะ โกดังญี่ปุ่นแหละนะพูดตามตรงนะ ท่านใดที่เคยไปเดินโกดังญี่ปุ่นก็จะรู้ว่า มันเป็นยังไง20 บาทเอา
แม่ฉันบอกว่าไงรู้วะผู้ชายเขาไม่ชอบมึงหรอกเขาเห็นพุงมึงเขากลัวแล้วอ่ะ ไม่เอามาจะใส่ไม่ได้ค่ะใส่ได้แค่แขนค่ะ
พวกประเภทนี้มันก็จะเป็นประเภทของในโกดังญี่ปุ่นนะครับคือเขาเหมามานะ เนี่ย โอ้โห แน่ใจว่าเป็นมือสอง โอเคครับเดี๋ยวออกข้างนอกกันนะครับไปเดินออกไปข้างนอกกัน โอ้ เป็นข้างหน้าเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนนะครับสมัยแรกๆเลยตรงเนี้ย มันจะเป็นลานโล่งแล้วก็จะไม่มีหลังคาในเดี๋ยวนี้คือแบบ หลังคาก็เต็มมาพื้นที่มาตรงนี้หมดเลยนะครับ คือพูดง่ายๆน่าจะต้องค่าที่น่าจะขึ้นแบบ พอสมควรอ่ะพ่อค้าแม่ค้าไปหมดเลยนะ ส่วนมากก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่เข้ามาจับจอง เหมือนเช่าพื้นที่ถาวรเลยนะครับ เนี่ยครับตลาดปัฐวิกรณ์ปัจจุบันนะครับ เนี่ย ตรงนี้นะ สมัยผมมาทำคลิปแรกๆเลยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้จะโล่งนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นหลังคาทั้งหมดนะครับ แล้วด้านโน้นก็จะเป็น โกดังญี่ปุ่นที่เป็นของเขาเองนะคือเหมือนสร้างโกดังเองฝั่งโน้นนะครับ ก็เปลี่ยนไปเยอะนะ ตอนนี้ก็พื้นที่ที่เป็น พ่อค้าแม่ค้าที่แบกกับพื้นก็จะไม่มีตรงนี้แล้วนะครับ ถึงมีก็มีแบบอยู่ในเต็นท์แบบเนี้ย นะครับอันนี้ก็เป็นตลาดปัฐวิกรณ์นะครับแหล่งรวมเสื้อผ้ามือสอง ของเก่าต่างๆนะ ของโกดังญี่ปุ่นนะครับวินเทจ ก็มีบ้างแต่น้อยนะ ครับก็แนะนำให้มาวันเสาร์อาทิตย์แล้วกันนะครับเปิดทุกวันนั่นแหละมาให้ตรงวันหยุดแล้วกันนะครับ โอเคครับ